จะมาแชร์วันนี้นะครับ คือ power พินไหมนะครับ พินไหมอันนี้แล้วผมก็ต่อเอา คือ พินไหมเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาทิ้ง power ทั้งลูกนะครับ ถ้ามันยังจ่ายไฟได้ ก็คืออันนี้นะครับ เสียบแล้วติดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อน เห็นไหมครับ ไฟเขียวขึ้น นี่นะครับ เสียบแค่อันเดียว แล้วก็ที่เหลือยังไม่ได้เสียบเลย เพราะว่าผมต้องตัดสายไฟใหม่นะครับ ผมเพราะพินมันไหม้อยู่ แต่ว่าผมลองชุดนี้ละ แล้วก็เสียบไปก็คือติดนะฮะ เสียบไปติดนะครับ เดี๋ยวจะลองถอดดู ไฟนี่คือมาจาก power อันนี้อันเดียวนะพอถอดปุ๊บ ปิดไฟนะครับ ไม่ติดแล้วนะฮะ ก็คือ power ตรงนี้ที่ผมต่อสายไฟไปคือใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องดูด้วยครับผมจำสีไว้ให้ถูกแล้วก็ดูแหล่งจ่ายไฟมันด้วยนะ อันนี้คือลูกใหม่ที่มันช็อตนะครับ ช็อตแต่ว่าพินเนี่ยยังสุขภาพดี แต่ว่าอันเนี้ยลูกเก่า ที่ไม่ช็อต <laughs> อายุยืนนานมากอันนี้ แต่ว่าพินเนี่ยไหม้นะผมพินไหม้ไปสองอันนะฮะ ก็คืออันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ อันนี้คืออันเก่าหัวพินมันอยู่ไหนอันเก่าคืออันนี้นะครับ นี่ อันนี้พินใหม่ และส่วนอันเก่าคืออันนี้นะครับ อันเก่าคืออันนี้ นี่ครับผมไหม้เห็นปะหัวเดียวกันเลย ไหม้ไปสองนะครับ ผมก็เลย ตัดสายทิ้งไปตัดหัวทิ้งไปแล้วก็เปลี่ยนหัวใหม่ ใช้ได้ก็เสียบให้ดูแล้วเมื่อกี้ แล้วก็จะเหลืออีกอันหนึ่ง เหลืออีกอันหนึ่งที่ต้องเปลี่ยน สายนั้นคือสายไหน สายนี้สายนี้ สายนี้ นี่สายนี้ต้องเปลี่ยนฮะ ผมก็ตัดไปแล้วบางสาย ผมจะเอาอันเนี้ยมาใส่แทน ก็คือสายเดียวกัน สายเดียวกันเลย หัวเดียวกัน จำสายไปด้วยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะผมคือมันต่อได้นะ ใช้ได้ตามปกติ แต่ว่าสิ่งต้องระวังนะคือสายเนี่ยเราต้องจำสีไว้นะครับ ว่ามาจากแหล่งเดียวกันหรือเปล่า อันเนี้ยสายสีเหลืองตอนแรกผมเปลี่ยนไปเนี่ยที่ตัดทู่ไปแล้วอันเนี้ยเนี่ย ก็คือมาจากอันเดียวกันนะฮะ ผมก็เลยต่อไปแบบไม่ต้องสนใจอะไรเลย ไม่ต้องแคร์อะไรก็แค่ต่อไป เพราะว่ามาจาก อันเดียวกันนะครับผมบอร์ดดูจากบอร์ดข้างหลังก็คือ อันเดียวกัน <laughs> รูเดียวกันเลยรูแผงวงจรเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยต่อไปได้ แต่ว่าถ้าเกิด power ใครที่ สายสีเดียวกัน แต่ว่ามาจากคนละที่กันอะไรแบบเนี้ย ผมอย่างสายสีดำก็จะแบบมีมาคนละที่กันอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ช็อตไงผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยน ก็โชคดีไป ก็คือจำไว้ด้วยนะครับผมว่าสายไหนมาจากแหล่งไหนก็อย่าลืมต่อให้ถูกต่อให้ตรงนะครับ ก็นี่คือแนะนำเลยถ้าเกิดพินไหม้แล้วใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่ต่อเสร็จหมดแล้วแล้วกัน ลองดู เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ <laughs> ด้วยการต่อสายนะครับ แล้วก็ใช้ได้เฉยเลย แล้วพัดลมหมุนด้วย ข้างหลังพัดลม power ก็หมุนนะ ข้างหลังเห็นไหม อันนี้เห็นไหมมันหมุนนะฮะ หมุนอยู่ แล้วก็คอมก็คือเปิดติดด้วย เรียบร้อยนะครับ ก็คือ power เนี่ยให้ดูจากแหล่งจ่ายไฟข้างหลังนะฮะว่าสายสีเดียวกันมาจากที่เดียวกันหรือเปล่าแต่ปกติแล้วสายสีเดียวกันจะมาที่เดียวกันนะฮะแค่นี้ก็ต่อต่อไปเลย ต่อให้ถูกนะครับ <laughs> แค่นี้ easy easy ครับโอเคเนี่ยต่อสายให้ถูกหมดนะฮะ ก็จะสบายๆแล้ว โอเคบ๊ายบายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดมี power เก่าอย่างนี้ก็อย่าไปทิ้งนะ ตัวเนี้ยช็อตไอตัวเนี้ยช็อต ส่วนไอตัวเนี้ยไม่ช็อตแต่ว่า pin มันไหม้ pin ไหม้เนี่ย pin ไหม้นะครับ อันนี้ ไหม้ไปสองขา อีกขาหนึ่งไหม้แตกไปเลย ส่วนอีกหัวหนึ่งก็ไหม้ทั้งสองหัวเหมือนกัน อันนี้ pin สี่ pin สี่ไหม้สองส่วนไออันเนี้ย pin หก pin หก pin หกไหม้สองเหมือนกัน โอเค เรียบร้อยไปละ